สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการท้องถิ่น ปีพุทธศักราช 2500 กันต่อนะครับ ซึ่งใน คลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ กรณีรับบำเหน็จบำนาญ เนื่องจากว่ารับราชการมานานนะครับด้วยเหตุรับราชการนาน ทีนี้ การรับบำเหน็จบำนาญด้วยเหตุรับราชการนานเนี่ยหมายถึงอะไร แล้วเขามีเงื่อนไขอย่างไรในการรับบำเหน็จบำนาญนะครับ ตามมาตรา 12 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่น มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญปกติด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ วงเล็บ 4 ก็คือเหตุรับราชการนานนั่นเองนะครับ ทีนี้รับราชการนานอย่างไร เรามาดู ความหมายกันนะครับว่าเขาให้ ความหมายเอาไว้อย่างไรในเรื่องของการรับราชการนาน นะครับ ในมาตรา 17 เนี่ย บำเหน็จบำนาญด้วยเหตุรับราชการนานนั้นเนี่ยเขาจะให้กับข้าราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีเวลารับราชการ สำหรับคำนวณบำเหน็จบำนาญเนี่ยครบ 30 ปีบริบูรณ์นะครับ ก็คือรับราชการมาจนอายุครบ 30 ปีจนเวลาราชการครบ 30 ปีเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ เรียกว่า รับราชการนานนะครับ มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญ หรือ วรรคสองเนี่ยถ้าข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้ใดมีเวลา ราชการเนี่ยสำหรับคำนวณบำเหน็จบำนาญครบ 25 ปีบริบูรณ์ ก็คือรับราชการมาครบ 25 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ และ มีความประสงค์ที่จะลาออกจากราชการ ก็ให้ผู้มีอำนาจสั่งอนุญาตให้ลาออกจากราชการ เพื่อรับบำเหน็จบำนาญเหตุรับราชการนานได้นะครับ เพราะฉะนั้น ข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่ ออกจากราชการนะครับ เพื่อจะรับบำเหน็จบำนาญด้วยเหตุรับราชการนานเนี่ยก็จะมี 2 กรณีนะครับ ก็คือว่า รับราชการ มา 30 ปีบริบูรณ์แล้ว หรือ มีเวลารับราชการในการคำนวณบำเหน็จบำนาญเนี่ยครบ 25 ปีบริบูรณ์ แล้วประสงค์จะลาออกนะครับ ก็ให้ผู้มีอำนาจเนี่ยสั่งอนุญาตให้ลาออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญได้นะครับ